Blade Ball Event The Classic และที่หน้าล็อบบี้นะคะ ก็จะมีโหมด The Classic อยู่ทางขวาตรงนี้ ข้างล่างนะคะจะมีบอกโทเค็นอยู่ ซึ่งเราจะได้โทเค็นนะคะจากการเก็บ เอ็กซ์ พี เราจะได้โทเค็นที่ ห้า นะคะ จากการเก็บ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ พี ถามจริง โดยที่มันก็จะมี quest ด้วย quest แรกเล่น ห้า เกม quest ที่ สอง สุ่ม quest ที่ สาม เก็บ สาม tix แล้วก็จะมี boss fight ซึ่งเหมือนจะมีให้โหวตทุกๆ ห้า ราวสำหรับ tix นะคะ เราจะสามารถหาได้จาก สิบ map เอ้ย เราว่าเรามาทำ quest ของไอ้นี่กันก่อนดีกว่า เรามาสุ่มกันดีกว่า สุ่มก็คือตรงนี้นะคะสำหรับเรื่องการสุ่มอันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามาดูที่ extra เนี่ย มันจะมี playtime award ก็คือถ้าเกิดว่าเรา on ครบ สิบห้า นาที หรือว่า ยี่สิบห้า นาทีเนี่ย เราก็จะได้วงล้อนะคะ นี่นะคะ พอเราได้ตั๋วมาแล้วเนี่ย เราก็มาหมุนกัน ก็ได้มั้งเหยียบอีกนิดนึงก็ได้นะ นี่นี่นี่น่าจะครบ ห้า เกมแล้ว แล้วเราก็มารับนะคะ แล้วพอเราทำ quest จบไปแล้วเซตหนึ่งนะคะ เราก็จะได้ quest เซตใหม่มา เย้ ได้โทเค็นอันแรกแล้ว quest ต่อมานะคะ ก็คือเราจะต้องบล็อกบอลทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้ง ฆ่าคน ห้า คน แล้วก็หา tix ทั้งหมด map ที่จะมี tix นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ The Classic ด้วย ที่แรกนะคะที่เป็นอุกกาบาตแบบนี้เนี่ย จะมี tix อยู่ในหลุมหนึ่งนะคะ กดกระโดดธรรมดาได้เลย ที่ที่สองนะคะ ที่ที่มันเป็นวงกลมแบบนี้เนี่ย tix ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างหลังมันเนี่ยก็จะเป็นอะไรเวอร์ๆแบบนี้ ที่ที่สามแบบนี้นะคะ จะอยู่ที่คบเพลิงอันหนึ่ง ที่ที่สี่นะคะที่ที่มีเสาก็จะมีเสาหนึ่งเนี่ยสามารถกระโดดขึ้นมาได้นะ แล้วก็กระโดดเลย ที่ที่ห้านะคะที่เหมือน Times Square หันหน้าไปทางหอนาฬิกานะคะ แล้วก็กระโดดขึ้นต้นไม้ต้นนี้มา มันจะอยู่บนต้นไม้นะคะ แต่ว่าเราเก็บไปแล้ว ที่ที่หกที่เป็นเหมือนสนามสู้บอสนะคะ จะมี tix อยู่ตรงกลางตรงนี้เลย ที่ที่เจ็ดสำหรับนางเงือกนะคะ ก็จะมี tix อยู่ข้างๆกล่อง แต่ใช่ค่ะเราเก็บไปแล้ว ที่นี้นะคะ ก็จะมี tix อยู่บนเห็ดสีแดง แต่ว่าถ้าเราชนเห็ดเนี่ยเราก็จะกระเด้งออก เราก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึง แล้วก็อย่าตายนะ ที่ที่เก้านะคะ ที่เป็นเหมือนสังเวียนแบบนี้จะมี tix อยู่ตรงเสาที่มันล้ม และที่สุดท้ายที่เป็นต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แนะนำให้มี skill ที่มันขึ้นสูงได้นะ แล้วเราก็โดดขึ้นมาบนต้นไม้ตรงนี้ super jump ก็ได้ เมื่อเราเจอ tix ทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะได้นี่ละกูในที่สุดก็ได้โทเค็นอันที่สองสำหรับเซตต่อมานะคะ เราจะต้องใช้ dash ห้าครั้ง ชนะหนึ่งตา แล้วก็สู้บอสนะคะ dash นะคะ ก็จะอยู่ในที่ skill ก็คือ skill สำหรับผู้เล่นใหม่นั่นเองกดใช้นะคะ และในที่ตีบอสนะคะ ที่นี่นะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้องช่วยกันตีบอส โดยที่บอสเนี่ยจะส่งบอลนะคะ ถ้าเราโดนบอลเนี่ยเราจะยังไม่ตาย เลือดเราจะลด แล้วมันก็จะ gen ใหม่ได้ บอสไม่ได้มีแค่ส่งบอลนะคะ แต่ว่าบอสจะมี skill อย่างอื่นอีก อย่างเช่นค้อนนะ อย่างที่เห็นนะคะค้อนจะทำให้พื้นเนี่ยนะเป็นหลุม ซึ่งถ้าเราตกหลุมเนี่ยเราจะตายทันที ต่อมานะคะ ก็คือ skill การปล่อยจรวด ก็คือเมื่อกี้ที่มันปล่อยจรวดนะนะ มันจะเลือกผู้เล่นนะคะแล้วก็ปล่อยไป ต่อมาค่ะจะเป็นลาวา ก็ต้องกระโดดหลบแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีคุกนะคะที่เพื่อนเราโดนเมื่อกี้ แต่ว่าเรายังไม่เคยโดนเลยนะ เหมือนบอสจะมี skill ควบคุมด้วยนะคะ ก็คือมันจะ parry แปลกๆให้เพื่อนเพื่อนเราบอกมา เราต้องตีบอลไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าบอสจะตาย นี่ไงกูโดนแล้วเนี่ย โอเคค่ะ แล้วเราก็ได้โทเค็นอันที่ สาม แล้วนะ quest ใหม่นะคะ เราจะต้องเปิดกล่องดาบ normal สาม อัน เล่น สิบ ตา ชนะ สอง ตา อันนี้ก็จะเป็นกล่องดาบ normal นะคะ สาม กล่องก็ใช้ สองร้อยสี่สิบ นะคะ quest สุดท้ายนะคะ เราจะต้องบล็อกบอล สามสิบห้า ครั้ง เล่น สิบ เกม และสู้บอส สาม รอบ และนี่ก็คือเราครั้งแรกที่เล่นแบบนี้แล้วตีแบบนี้ได้สักทีเห็นคนอื่นเขาตีมันกันจังเลย เราตีบ้างดิ แค่นั้นแหละ ไม่เล่นแล้วแบบเนี้ย <laughs> ดีใจมากค่ะ ในที่สุดก็หลุดพ้นจากอีแมปเราไม่จำเป็นต้องทำ quest เซตสุดท้ายนะคะ ให้ครบเพื่อที่จะได้รับโทเค็นอันสุดท้ายนะ ก็คือขอแค่ XP เนี่ยมันตันนะ เราก็จะได้โทเค็นห้าอัน ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตาม แล้วก็ไปกด dislike แบบนี้ด้วยหยอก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 บ๊ายบาย